อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ย่าจะพามาทำ อินทผลัมกวนนะคะ แต่สูตรของแม่ย่านี่คือพี่สาวเขาพลิกแพลงเองเนาะเขาเอามากวนใส่ มะขามนะคะ นี่ของคือมะขามตัวนี้ของประเทศไทยเราเนาะที่นี่มีขายนะคะ แต่มันเปรี้ยวเปรี้ยวมากเลยนะคะ เราเอาเวลาเรามาใส่น้ำแกงนะคะ มันจะได้มี รสหวาน เราไม่ต้องการน้ำตาล เราก็ต้องเอาอินทผลัมมาลองดูเนาะพอดีพี่สาวเขาทำแล้วก็อร่อยค่ะ แม่ย่าก็เลยว่า ขอสูตรแกมาเนาะเดี๋ยววันนี้แม่ย่าจะมาทำนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็มะขามนะคะมะขามที่ เป็นมะขามเปียกนะคะของ300 กรัมเนาะ แม่ย่าก็ได้มาตรงนี้แล้วเนาะทีนี้แม่ย่าก็จะ กะน้ำเอานะคะ เอาน้ำนะคะ น้ำเปล่าลงไป แล้วกะเอาเนาะ แล้วก็อินทผลัมนี่ก็ประมาณ300 กรัมเหมือนกันแม่ย่า แกะเม็ดออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ย่าก็ จะมาคั้นมะขามก่อนนะคะ โอเคค่ะ น้ำก็ประมาณ500 ml นะคะ พอเรา คั้นให้เรียบร้อยแล้วให้มันเห็นเม็ดอย่างนี้เราก็ไปกรองนะคะ โอเคค่ะ นี่คือมะขามที่แม่ย่าคั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่กระทะเนาะ ต่อไปเราก็มาตั้งไฟนะคะ แม่ย่าจะใช้อินทผลัม นะคะ300 กรัมเหมือนกันนะคะ ที่แม่ย่าแกะเปลือกแล้วก็เอาเม็ดออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่ลงไปนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็ จะค่อยๆ แต่เห็นพี่สาวบอกว่าถ้าเราต้องการหวานเราก็ใส่อินทผลัมเพิ่มไปอีกนะคะ แต่แม่ย่าว่า เอาแบบรส เปรี้ยวหวานก็พอเนาะเราก็ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือไป1 ช้อนชาเนาะ น้ำก็ ส่วนผสมน้ำแม่ย่าก็500 ml นะคะ แล้วก็ ทุกอย่าง ผสมเท่ากัน อินทผลัม300 กรัม มะขาม300 กรัมนะคะ ค่ะนี่เราก็ค่อยเคี่ยวไปนะคะ สูตรแม่ย่าก็ได้มาจากพี่สาวเนาะ แกบอกว่า กินมันดีกับสุขภาพนะคะ สำหรับคนที่รักษาสุขภาพเนาะลองไปทำดูเนาะ ง่ายๆ โอเคนะคะ เดี๋ยวให้แม่ย่าไปเคี่ยวก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็ออกมาประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ให้น้ำมันแห้ง นี่ค่ะ ให้ตัวอินทผลัมกับมะขามมันเข้ากันนะคะ ก็จะออกมาเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ เราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ แล้วก็เก็บพักไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงให้มันเย็นแล้วเราก็เก็บใส่ขวดโหลไว้นะคะ กินเป็นแยมนะ กับขนมปังก็ได้ เอาไปใส่ไอ้เครื่องแกงก็ได้ ทำเป็นน้ำจิ้มก็ได้นะคะ มะขามบ้านเราเยอะแยะเนาะ อินทผลัมบ้านเราก็หากินง่ายตอนนี้ ดีกับสุขภาพนะคะ โอเคค่ะ อินทผลัมกวนของแม่ย่าเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ หน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เรากวนเราไม่ต้องใส่ ผงอะไรเลยเนาะใส่แต่เกลือนะคะ แล้วก็มีมะขามนะคะ นี่ค่ะ สูตรง่ายๆบ้านๆ นี่พี่สาวก็ให้มาเนาะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมแม่ย่ากดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ